จดหมายเหตุกรุงศรี มรดกงานหัตถกรรมของนครศรีธรรมราช คือเครื่องถมนคร ซึ่งเป็นภูมิปัญญาทรงคุณค่าสำหรับทริปของเราวันนี้ครับ เครื่องถมเป็นงานหัตถศิลป์ชั้นสูงที่มักทำขึ้นเพื่อใช้งานในราชสำนัก เช่น เครื่องราชูปโภค เครื่องราชบรรณาการ ซึ่งล้วนเป็นงานฝีมือของช่างถมเมืองนครครับ จนเรียกติดปากกันว่า เครื่องถมนคร จุดเด่นของเครื่องถมนครขนานแท้นั้น สังเกตได้จากตัวยาถมที่มีสีดำจะต้องขึ้นเงาแวววาว ลวดลายละเอียดประณีต เพราะสลักด้วยมือครับ เมื่อสังเกตด้านในจะมีรอยสลักนูนขึ้นมา ปัจจุบันมักทำเป็นเครื่องประดับผสมผสานลวดลายอนุรักษ์นิยม กับรูปทรงทันสมัย กราบนมัสการพระพุทธสิหิงค์เมืองนครในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย